CX-30 กับ C-HR ตัวไหนน่าเล่นครับ อืม อ่ะ เอาการขับขี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ อืม เชื่อไหมว่าผมชอบช่วงล่างของ C-HR มากกว่า ถ้าเทียบ สอง ตัวนี้นะ CX-30 กับ C-HR ถามว่าทำไม บอกได้ด้วยด้วยวิทยาศาสตร์เลย บอกได้ด้วยวิทยาศาสตร์เลย CX-30 เนี่ย ใช้ช่วงล่างแบบ torsion beam คือมีโช้คตัวหนึ่งมีคานขวางนะครับอ่ะมีโช้คสองตัว ซ้ายขวา คานขวางนะครับ สปริง จบ แต่ C-HR เนี่ย ใช้ Double Wishbone นะครับ ปีกนกคู่ด้านหลังนะครับ การเก็บอาการผิวถนนภาพรวมอ่ะดีกว่า จะไปรู้สึกจริงๆเนี่ย บางคนก็บอก เฮ้ย CX-30 นี่ขับเนียนนะ เข้าโค้งคม คมนะ เข้าโค้งเนี่ยเฉียบคมคำว่าเฉียบคมคือพวงมาลัยด้วยช่วงล่างด้วย ไม่เถียงเลยนะครับ แต่ C-HR ไม่ได้แย่เลยนะครับ C-HR เนี่ยเป็นรถที่เก็บอาการผิวถนนดีนะ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาเข้าโค้งอาการยุบตัวตัวรถเนี่ยก็ไม่เยอะด้วยนะครับ น้อยมากถ้าเทียบกับในรถระดับราคานี้นะฮะ แต่ที่ไปต่างกันจริงๆเนี่ยก็คืออะไร ไปต่างกันตรงที่เวลาไปเจออถนนที่เป็นคลื่น หรือลงสะพานแรงๆ อันนี้ชัดเลยนะครับ C-HR จะเก็บอาการดีกว่า เพราะอะไร เพราะว่าอาการของรถยนต์ที่เป็น torsion beam ครับ มันเป็นอาการเฉพาะตัวไม่ว่าจะอยู่ในรถแบรนด์ไหนก็ตามนะครับ รถเนี่ยมันจะยืดและยุบด้วยแนวตรงนะครับ แต่ช่วงล่าง Double Wishbone เนี่ยจุดยึดเนี่ยมันเยอะกว่านะครับ แล้วก็ไอตัวปีกนกเนี่ยนะครับ มันจะต้องกว้างมาแล้วก็มายึดที่ล้อ ถูกต้องไหมครับ มายึดที่ที่ที่ตัวช่วงล่างนะครับ ทั้งบนและล่าง ข้อดีคือมันจะเก็บอาการเวลาที่รถมันสวิงอ่ะได้ดีกว่านะครับ เห็นภาพชัดๆเลย ถามว่ามันทนทานกว่าไหมทนทานกว่าแน่นอน เพราะอะไรรู้ไหมครับ ถ้าไม่อย่างนั้นกระบะทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยช่วงล่างด้านหน้าไม่ใช้ double wishbone เห็นไหมเห็นภาพไหมอ่าคือถามว่าถ้าเอาภาพรวมขับดีทั้งคู่ไหมขับดีทั้งคู่เลยนะครับอ่าแต่พวงมาลัยอ่าผมว่าพวงมาลัยของ CX-30 เนี่ยมีความคล่องตัวดีกว่านะครับ และในความเร็วสูงเนี่ยทำได้ดีทั้งคู่นะครับ แต่ว่าความแรงเนี่ย CX-30 แรงกว่า แต่ความประหยัด C-HR ประหยัดกว่านะครับ Interior CX-30 ดีกว่า การตกแต่งนะฮะ อะไรต่างๆนะครับ ความนั่งสบายเบาะแถวหลังผมให้ C-HR นะ ผมให้ C-HR นะ คือ CX-30 เบาะชันไปหน่อยนะครับ อืมอืมอืม